ลูกสาวเปิดภาพฉลองพักดีวิจิตก่อนจากไปยังสงบเดือรกชาราค่ะในโลกโซเชียลแก้วบุญจีลา ผู้จัดละครลูกสาวของพักดีวิจิตได้มีการโพสภาพสุดอบอุ่นกับคุณพ่อก่อนที่เจ้าของกำกับเจ้าของชายาระเบิดภูดเขาเผากระท่อมจะจากไปค่ะพร้อมข้อความระบุว่ารอยยิ้มกับดอกไม้อะไรฉ่ำกว่ากันหนอคุณฉลองยิ้มแข่งกับดอกไม้ค่ะซึ่งภาพดังกล่าวถือเป็นภาพล่าสุดของฉลองพักดีวิจิตที่แฟนๆได้เห็นกันผู้กำกับดังฉลองพักดีวิจิตในวัย93ปีเสียชีวิตอย่างสงบลง ในวันที่13กันยายน2567เวลา15.30นาทีได้โรคชราค่ะหลังเข้ารับการรักษาตัวด้วยภาวะน้ำท่วมปอดที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจะมีการเคลื่อนศพรุ่งนี้14กันยายน2567จากโรงพยาบาลไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาะที่วัดมงกุฎกษัตริยารามราชวรวิหารค่ะ